สวัสดียามเย็นค่ะทุกคน ยามเย็นแต่ก็ยังร้อนอยู่นะคะพี่น้องจ๋า วันนี้กูรูก็มาทำแปลงผักอีกแล้วนะคะพี่น้อง แปลงผักของกูรู ต้องใส่น้ำนะคะพี่น้องจ๋า ต้องเปิดน้ำใส่ก่อนถึงจะขุดได้ค่ะพี่น้อง ไม่งั้นดินจะแข็งมากๆ แข็งจนขนาดใส่น้ำนะคะพี่น้องเนี่ยดินแข็งขนาดไหน วันนี้กูรูก็ทำได้สามแปลงเนาะ แปลงเล็กอยู่นี่อีกสองแปลงนะคะพี่น้องจ๋า ก็ขุดลึกก็ไม่ได้เนาะ ดินมันแข็งมากๆนะคะพี่น้อง แต่ตรงนั้นที่กูรูทำวันนั้นอะที่ว่าเอาหญ้าไว้ตรงกลางแล้วก็ขุดดินข้างแปลงบนหลังแปลงมาใส่ที่หญ้าเราเอาลงไว้ตรงกลางร่องแปลงอะเนาะ ก็ปลูกผักได้แล้วนะคะพี่น้องจ๋านี่ นี่ค่ะ กูรูก็ได้ปลูกผักแล้วก็หว่านผักแล้วนะคะพี่น้องจ๋าเนี่ย นี่ค่ะ อันนี้เป็นผักกาดขาวโบราณนะคะพี่น้อง แต่อันนี้กูรูก็ถอนอีกที่หนึ่งมาไว้เนาะ นี่ก็ที่กูรูทำไว้นะคะ แปลงทำไว้หลายแปลง เดี๋ยวเราก็จะถอนที่เราทำไว้อย่างนั้นนะคะพี่น้องจ๋า ใส่ในหว่านในล้อรถอะไรอย่างนั้นแหละกูรูก็จะเอามาปลูกเนาะ ใส่ในกระสอบอะไรอย่างนั้นนะคะพี่น้องจ๋า อันนั้นก็จะเอาถ่านไปส่งนะคะพี่น้อง ขึ้นถ่านอยู่ ถ่านไม้มะขามนะคะ เราก็ขายทั้งถ่านขายทั้งปลาขายทั้งผักนะคะพี่น้องบ้านเรา เดี๋ยวกูรูทำแปลงเสร็จแล้วก็จะถอนผักแถวนั้นมาปลูกตรงนี้นะคะพี่น้อง ปลูกตรงที่กูรูทำแปลงไว้นะคะ ดินแข็งมากๆแต่ว่าปลูกผักงามนะคะ ปลูกไม่กี่วันงามเลยนะคะพี่น้องจ๋า แค่นี้ก่อนนะคะ กูรูจะทำแปลงผักก่อนนะคะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาชมช่องเล็กๆของกูรูนะคะ บุญรักษาทุกครอบครัวค่ะ สวัสดีค่ะ